โรงเรียนมงคลวิทยา ตระหนักถึงความสำคัญในการปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรมและค่านิยมที่ดีงาม จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรม วัฒนธรรม และค่านิยมที่ดีงาม ซึ่งประกอบไปด้วย กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมสุภาพชนมงคลวิทยา กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมกินถูกที่ทิ้งให้ถูกถัง กิจกรรมส่งเสริมความจงรักภักดีและความกตัญญู กิจกรรมวันพระในโรงเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมให้เป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมที่ดีงาม ปฏิบัติตนเป็นสุภาพชนมงคลวิทยา มีมารยาท มีสัมมาคารวะ มีวินัย มีความกตัญญู ไม่ทุจริต เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ซึ่งจะนำไปสู่คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ในการเป็นสมาชิกที่ดีของสังคม ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข กิจกรรมโฮมรูมเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรม วัฒนธรรม และค่านิยมที่ดีงาม ในด้านความสามัคคี คือ เปิดใจกว้าง รับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้บทบาทของตนทั้งในฐานะผู้นำและผู้ตามที่ดี มีความมุ่งมั่นต่อการรวมพลัง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อให้การทำงานสำเร็จลุล่วง สามารถแก้ไขปัญหาขจัดความขัดแย้งได้ เป็นผู้มีเหตุผล ยอมรับความแตกต่าง ความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ พร้อมที่จะปรับตัวเพื่ออยู่ร่วมกันอย่างสันติ กิจกรรมสุภาพชนมงคลวิทยา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นสุภาพชนมงคลวิทยา มีมารยาท มีสัมมาคารวะ และคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของโรงเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมในเรื่อง ความมีวินัย ความสุภาพ คือ ปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ และข้อตกลงต่างๆของสถานศึกษา ได้แก่ การแต่งกายถูกต้องตามระเบียบและข้อบังคับ ตรงต่อเวลา รักษาสาธารณสมบัติ สิ่งแวดล้อม อ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักกาลเทศะ เข้าร่วมกิจกรรมที่ครูกำหนด และประพฤติตนถูกต้องตามศีลธรรมอันดีงาม กิจกรรมจิตอาสา เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีจิตสาธารณะ ความรับผิดชอบ รู้จักเสียสละ ทั้งต่อตนเองและส่วนรวม ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมในเรื่อง ความมีน้ำใจ เป็นผู้ให้ และอาสาช่วยเหลือผู้อื่น รู้จักแบ่งปันเสียสละ ความสุขส่วนตนเพื่อทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่น เห็นอกเห็นใจ และเห็นคุณค่าของผู้อื่น มีความเอื้ออาทร เอาใจใส่ อาสาช่วยเหลือผู้อื่นด้วยแรงกาย แรงใจ และสติปัญญา กิจกรรมกินถูกที่ทิ้งให้ถูกถัง เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตามข้อตกลง รับประทานอาหาร ขนมในบริเวณที่กำหนด คัดแยกขยะและทิ้งขยะถูกต้องตามประเภท ส่งเสริมให้นักเรียนเป็นผู้มีคุณธรรมในเรื่อง ความมีวินัย คือรับประทานอาหาร ขนมในบริเวณที่กำหนด และคัดแยกขยะ ทิ้งขยะถูกต้องตามประเภท กิจกรรมส่งเสริมความจงรักภักดีและความกตัญญู เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนเห็นความสำคัญของชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ปลูกฝังอุปนิสัย ความรัก ความภาคภูมิใจในชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ และแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณ กิจกรรมวันพระในโรงเรียน เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้นักเรียนมีความภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าของความเป็นไทย มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และประเพณีไทย เพื่อปลูกฝังค่านิยมในการปฏิบัติตน เป็นพุทธศาสนิกชนที่ดี
ปหนึ่งไปใส่รองเท้าลูก ใส่รองเท้า ใส่เลยลูกใส่เลย ไปใส่รองเท้าแล้วกลับ
นะ สหปัญจะ สีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต